สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเราอยยุตั้งประเทศและกาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบริร์สุขุสุคนวันนี้จะพาพวกเก้ามาเบิ่งเนาะการแก้ป,ปัญหาการโกงเนาะเสื่อจากโลกออนไลน์นะพวกกันอ่างก็ที่เขาเอิญอาอาคอ้ดเซ็นเตอร์นะยุ่ในประเทศเราว่าเขาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แนวใดนเนานนะ ซึ่งล่าสุดเขาได้มีหนังสือแจ้งออกมานะเถงองงันพวกที่ว่าซ่อโกงเนาะเขาบอกว่าห้ามเลยกับบอนุญาตเคลื่อนไหวซ่อโกงทางโทรคมส่วนที่เคยโกงผ่านมาให้หันเปลี่ยนไปเฮ็ุธุรกิจอื่นที่ถึกต้อง <c oughs> ขออนุญาตหัวสุด <c oughs> ประเทศอื่นนั่นเขาเลือกที่จะกวดล่างแต่ประเทศลาวเขาสลาดซ่องสายแหงเขาสลาดสุดๆเขาแก้ไขวิธีนี้ด้วยการที่ ฮ็หนังสือออกมาแจ้งเตือนพวกโอโกงทั้งหลายอ่ะอ่านต่อนาะ,ะวันที่ห้าพฤศจิกาปี 2, สองพันสิบสี่นี่นะ,ะคณะก้้งรองเคตเศรษฐกิจพิเศษแข่งโบแก้วพะนะออกแจ้งการถึงบรรดาบ,บริษัทที่ดำเนินการกิจการเกมออนไลน์ที่ได้รับอนุญาตและพรมดำเนินการพิจารณาจากบริษัท บริหารจัดการไซเบอร์ลาวจำกัดนะ LCM ที่เคลื่อนไหวอยู่ในเคเเศรธฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำดังนี้หนึ่งสิบบริษัทแม่และบรรดาตัวแทนผู้ให้บริการ95บริษัทย่อยนะที่ได้รับอนุญ,ญาตได้ความดำเนินการพิจารณาจากบริษัทบริหารจัดการไซเบอร์ลาวจำกัด L cm ว่าให้ดําเนินการเต้าหฮมบอนเฮดเวียกอยู่จุดเดียวกันวาน,นะหมายความว่าบริษัทแม่และบริษัทต,ตัวแทนผู้ให้บริการเม้นให้เต้าหฮมอยู่คุ้มหรือว่าตึกเดียวกันดังนี้นะก็เพื่อสะดวกในการคุ้มครองติดตามได้กวดก่าของบรรดาคะนนการที่เกี่ยวข้องสำหรับบริษัท ใดที่ยังว่าทันได้ดําเนินการประกอบเอกสารและว่าทันมีเงื่อนไขครบถ้วนเพียงพอแม่นให้หยุดเสารและปิดกิจการในกรณีซืบตโอเคลื่อนไหวแม่นให้มีการโฮมเข้ากับบริษัทที่ได้รับอนุญาตแล้วนบุยกำหนดเวลาที่ให้ดําเนินการเต้าโฮมแม่นสิห้าวันนะ เริ่มแต่มือออกแจ้งการเป็นต้นไปแล้วก็ห้ามที่สองห้ามและบอนุญ,ญาตให้บุคคลนิติบุคคลทั้งภายในและต่างประเทศเข้าห่วมกิจการที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการซ่อกงทางโทรคมสำหรับนักลงทุนสัญชาติจีนที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการซ่โกงทางโทรคมอ่านมาแม่นให หันเปลี่ยนไปลงทุนกิจการด้านอื่นที่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของโซปโปลาหมายเหตุแจ้งการสบับนี่เปลี่ยนแทนแจ้งการสบับเลขที่905นะโคโสซพเนาะโบโกลงวันที่30เดือน10นะอ้ปี2 0 2 4ดังนั้นจึงแจ้งมยายังท่านเพื่อรับทราบย่างเป็นทางการ อลังการยิ่งใหญ่อลังการในการปราบพวกโกงพวกคอเซนเตอร์ในประเทศลาวนะเลื่อมล่ำกับประเทศอื่นอีกแล้วนะแซงหน้าประเทศไทยอีกแล้วนะเพราะว่าประเทศไทยเขาใสการกวดล่างด้วยการจับกลุ่มนะแล้วก็ส่งโตก,กับประเทศนะแต่ประเทศลาวเขาให้เปลี่ยนนะคือจะมีบริษัทที่เป็นคอเซนเตอร์อยู่ในประเทศลาวนะสามเหลี่ยมทองคำนะ คือเขาจะมีสาขายน่อยก็คือมีออฟฟิศยน่อยๆหะน,นะยุตึกอื่นนะที่เขามีหลายๆตึกนะแต่ว่าเขาบอกว่าให้สาขาน่อยพวกตึกอ่าน้อยๆหะน,นะเข้ามางหวมกับโตตึกใหญ่แล้วก็ผู้ใดที่เฮ็ดนะที่บบได้มีเอกสารออกมาได้รับอนุญ,ญาตให้อันบุคคลเรานั่น้าน,นะที่บบฮันได้มีเอกสารว่าได้รับอนุญ,ญาตเปิดเฮ็ดธุรกิจอัน ซอโกงโลกออนไลน์เนี่ยนะให้เข้าห่วมกับตัวที่มันมีเอกสารนั่นที่ได้รับอนุญาตนั่นคักบอนะเลื่อมล่ำไปอีกซาดอื่นเขาขวดล่างแต่ซาดนี่เขาบอกว่าให้ไปรวมกับซาดที่ได้รับใบอนุญาตเฮ็ดธุรกิจเปิดช่อโกงโลกออนไลน์คือพวกกันคอเซนเตอร์สแกมเมอร์ทั้งหลายฮะนะนะ,จะเจริญคักได้นะเลื่อมล่ำ แสงหน้าประเทศเพื่อนบ้านเขาไปอีกเนาะที่เขากลั่ล่างเมื่อก่อนฮะเนาะเขากวดล่างกับไม่ได้กวดล่างไปเบิดหรอกก็ยังมีอยู่ตกข้างตกเหลืออยู่ฮะนะและ้วแถมโบโพนี่นะบอกว่าธุรกิจนี่ฮะนะคอเซ็นเตอร์ที่อยู่สามเลนตรงคำบอกเขาว่าให้หันหน้าประเทอันอาซิบอื่นแทนที่มันทึกกฎหมายปัดโตมันย่านเขาคุณน,นั่นคุณตินะกฎหมายเราอ้อนโคตรอ่อน ย่านฮอดคนจีนสำหรับนักลงทุนสันชาดจีนเวลาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการซ่อมกุงหู้ัังหู้อยูอ่เลยนะโมเมนต์เขาบดไ้หู้ได้ดอันอันการนำอันสลาซ่องสใสก็หู้เบิดได้นะแต่ว่าเม็ดเงินด่วนมันบังตาเด้เม็ดเงินด่วนมันมาแหงแสงทางโค้งนะก็เลยเฮ็ดทูนวกตาบอดไปยอมให้เขามาเฮ็ดโออา แก้งคอเซนเตอร์มาตั้งคอเซนเตอร์อยู่นาพื้นแผ่นดินตัวเองนะมีซาดแต่ก็เฮต์คือสโปปรลาวแน่ค่อยบเคยเห็นซาดแต่มียได้นะโอลืมไปคอมเมนต์คอมเมนต์เมียนมาค่ะนะนะอันนั้นก็มีลายนะเพิ่องก,กับเข้าไปอยู่ในพมา่าหรือคอมเมนต์นั่นแหละนะที่ถึกจับออกจากประเทศลาวแต่ว่ากันยังมีส่วนอยู่ที่ยังอยู่ประเทศลาวเพราะส่วนนี้เขาเปิดสวยให้กับอ่า เจ้าหน้าที่อยู่ทางประเทศเรานะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางประเทศเราเขาได้รับเม็ดเงินนี่มาก็คือเขาปิดหูดปิดตาเขาบ่สนอย่างทั้งนั้นละเขาบู้ว่าอันใดเท่าอันใดข่าวนะเพราะว่าเม็ดเงินเนะี่ยเงินหยวนมันมาแหงอยู่ในประเทศเรานะเขาบอกว่าให้หันไปลงทุนทึกต้องตามกฎหมายพวกจีนพวกนี้นะเขาเจีนยังได้ละนะเขาเจีอยังได้นะโอแกกประเทศนี้เขาก็ไปเป็น เป็นประเทศไม่กับตั้งคอเซ็นเตอร์คือเก้านะสร้างความเดือดฮอนให้คนอื่นคือเก้าสร้างความเดือดฮอนให้ประเทศอื่นคือเก้านะพวกเก้าบกวนล่างเขานะพวกเก้ากับให้ส่งเสริมเขาแทนบันนี่พวกเก้าจะเอาวันนี่เรื่องแบบนี้ให้ได้เป็นที่หนึ่งในโลกเลยตี้นะซาดอื่นเขากวดล่างเขาบ่ยอมให้มีถ้าประเทศอื่นนะ่ะเรื่องการซ่อกโกงเขาบม่ให้มีเด็ดขาดแต่พวกเก้ากับ อยากได้เป็นที่หนึ่งนะโกงทุกด้านโกงทุกย่างนะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะโกงโซล่าดบางหลวงในประเทศนี่โกงซาดอื่นี่พ่อพ่อคอเซ็นเตอร์นี่แม่มันกินรวบทั้งแถวเอเชียอนะไรหลายคนที่เสียเงินให้กับพวกนี่หลายคนที่เขานั่งให้เขาเสียชีวิตก็ย้อนเรื่องพวกนี้แต่พวกแก้วกลับไปสุ้งเสืมนะน่าอายลายที่สุดประเทศลาวนี่เฮ็ดแนวเขาไปเฮ็ดออกมานั่งสื่อบอกเอา้านะ พวกแก้วคิดว่าแก้ง call นเตอร์พงษงนี้มันชี้ย่านจะบดแล้วเขาไม่ได้ย่านจะดอกเขาแห้งเฮ็ดต่อไปอีกนะ